สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะอยู่กับผมเองโอราคา โอ้เราจะมาเล่นแบบนี้กันนะฮะในเกม roblox
ห้ามไปเล่นของฉันเด็ดขาด
เราจะมาเล่นแบบนี้นะครับ ไปกันเลยนะฮะ
ใครไปแอบเล่นของฉันก็ไม่รู้เล่นแล้วแล้วก็บอกว่าไม่ได้เล่น ฉันชาร์จเต็มแล้วไม่เหลือสักกระขีดเลย ยังจับไม่ได้เลยว่าใครเป็นคนทำเป็นใครเป็นคนเล่น
เจ้าของบ่ได้ชาร์จ
โอ้ยมันสิบริชาติบ้านะมันบ่มีผู้ชาติด้วยล่ะ
โอเคทำไมมันช้าจังเลย
นั่นเลยมันขึ้นแมงกูเสียบใหม่ๆอยู่ฮะนี่บ่มีเสียบ
โอเค เข้าได้แล้ว
คันเสียบเต็มมันจะมาสิเบิดไว้แท้
เข้าใหม่นะครับ
แล้วมันพูดอะไรมาเสียบฮะนี่เอา
เนี่ย
บ่รู้แต่ว่าคันเต็มก็สิเบิด
ไปดูชุดก่อน
เล่น
เอา
ชั่วโมงหนึงก็สิเบิด
คันกูว่าคันกูว่าได้เสียบมันเพียงขึ้นไปเสียบอยู่หัน
เนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้รับรู้นำแต่ว่า
ที่ผมชอบ
ไปเสียบอยู่หันแล้วก็แถมบ่บ่มี
สปุงกี้มันเอ
คันคันเล่นแวบ
พร้อม
อ
เดียวนี่มันก็มันเบิดบ่เป็นเอาคิดจังซั่นต้องมีเครื่องมือคันเต็มแบตแบตเต็มน่ะ
ส่วนผมอ่ะชอบ สปุงกี้มันอยู่แล้ว
กูก็ว่ามันผีบ้าเนาะ
มันมันสิเป็นอยู่เพราะว่าเล่นแป๊บเดียวบ่มีเบิดต้องเครื่องมือ
อันนี้ก็ภาพปกติอ่ะ ไป
แบตเต็มมันน่ะ
กะหูอยู่
เอา
คน
คันเล่นแน่คันเล่นเล่นอันบัดที่นี่มือขึ้นคันบัดกูบ่ได้เสียบ
อ้าว
กูบอกกูสิไปเอามันเสียบอยู่นี่แหม
ทำไมกูเล่นคนเดียวอ่ะ โอเค เข้าไปอยู่เซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับทุกคน
อ๋อมันจะเลื่อนเลย
ดูกี้ที่ผมเข้าเนี่ย
อาหารกลางวันกลางเว้น
อยู่คนเดียว ไปดูชุดต่อกันเลยนะฮะ โอเคยังเหมือนเดิมอยู่ครับ ไปที่ฟรีเพย์
ตายแล้วเจ้าเอ้ย
โอ้มันสิกายดากอีหยัง้
โอ คนก็เล่นเยอะเหมือนกัน
สี่พันห้าพันนี่มาเว้า
มา
นั่นล่ะมันบ่คนมันบ่ถือจุดจุดและประสงค์ฮะนี่ มันบ่ถือเลย
อันนี้แหละ
มันบ่พันหาไปอยู่หั่น อาหารกลางวัน สองเดือนไปอยู่หั่น
ไม่เอาว่ะ รู้สึกไม่ค่อยพอใจไป
บ่ได้เอาแค่บาทเลยบอกให้เลย
เออ นี่ไงที่ผมตัวที่ชอบ นี่ตัวนี้มันเท่อะผมชอบ ชื่อว่าแหงนะฮะ ผมอัดคลิปเพื่ออะไรนะ ผมอัดคลิปให้เพื่อคนดูนะคะก็ แก้เบื่อบ้างนะคะ
โอ้ยกินแต่ไว้หลายกูเว้นก็จักกินแน่
อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคหาได้แล้วนะ เอาว่ะเฮ้ย ทิกกี้มาว่ะฮ่า แบบนี้แหละ Madness มาเลย น้ำมาเว้ยน้ำมามันดูอาหารอะ อ้าวกูลืมน้ำมันนะมันมีฮาร์ดโอเคก็ได้มามา โอเค โอ้ย โอเค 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 ฮู้ เนี่ย โอเคโอเค โอเค อืม ดูดิดูดิ กูชนะเว้ย ชนะ มาแล้วว่ะแมท โอเคมาดิเฮ้ยกูเป็นคน เออเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอน ทำภาษาไทยนะฮะ ยังไม่ทำก็ได้วะ งั้นก็ไปดูเอา ไปหา YouTube เอาก็ได้ก็ได้ครับ ผมพูดไทยได้อยู่แล้ว รัวมาก โอเค โอเค รัวอยู่นะ กูแพ้อ่ะ โอเคต่อเลยเฮ้ยมาแล้วว่ะทุกคน งั้นเราจะเอาเพลง เอาเพลงนี้แหละอ่าฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะกูหายไปแล้ว โอเค วู้วู้ กดรัวมาก อุ้ยรัวมาว่ะ อู้อู้อู้ผมไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไม่ได้สักที โอ้ขาดขาดจะร้อยแล้ว เจ็บมากเจ็บมือ ถ้าให้ทุกคนนะได้ผมเล่นเกมนี้ต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืมกดที่เห็นว่า งั้นผมสมมตินะ พี่ ให้ให้ผมเล่นเกมนี้อีก ให้คุณเล่นเกมนี้อีกใช่ไหมก็ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ